ผ้าตัดเสื้อค่ะ สีนี้นะคะ สีชมพูกะปินะคะ แล้วก็สีเหลืองทองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะ ผ้าไหมนะคะสำหรับนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อ หรือว่านะคะนำไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเหมือนคุณพี่เนาะคุณพี่นะคะสรศักดิ์นะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่บอกว่ารับนะคะ ผ้าตัดเสื้อสองชิ้นนะคะเนาะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยเนาะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ในการเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เวลาเรามีสินค้าอัปเดตหรือว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าก็จะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ที่ขออนุญาตนะคะ แนะนำให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ นอกจากการโทรมาเนาะคุณลูกค้าขามีสองช่องทางเนาะสองช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ง่ายๆ สบายๆมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะก็ add ไลน์ add ไลน์ไว้เรียบร้อยเนาะเวลาคุณลูกค้านะคะสนใจหรือว่าแบบว่าอยากได้ผ้าอะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าเขาก็จะแบบว่าแจ้งเข้ามาเลยอย่างเงี้ยเราก็ confirm กันได้ง่ายๆเนาะนุ่มก็สามารถส่งรูป confirm ให้กับลูกค้าได้ด้วยนะ คุณลูกค้าค่ะ จะได้สีออกมาได้แบบว่าอ๋อโอเค เราเราเราพูดเข้าใจตรงกันอะไรเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าขาเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะนี่เลยค่ะ สีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ก็จะเหมือนเสื้อตัวนี้นะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คุณลูกค้านะสีเหลืองทองนะคะ ก็จะเป็นผ้ารุ่นนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า นี่ค่ะ ตัดออกมาได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ อก สี่สิบแปด ก็ตัดตัดได้นะ คุณลูกค้าจ๋าผ้านะคะ ตัดได้นะคะ ถึงอกที่เท่าไหร่ขอบอกเลยว่า ตัดอก สี่สิบแปด เป็นแขนสามส่วนเห็นไหม อย่างนี้ยังตัดได้เลยค่ะ เป็นทรงคอปาดแบบนี้ยังตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ส่งตัดได้เลยนะ อันนี้สีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ราคาค่าผ้านะคะ ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าคะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะจ๊ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่านะคะจะรับสีแดงนะคะ เหมือนในหุ่นนี้นะคะ หรือว่านะคะจะเป็นสีครีมอ่อนแบบนี้ก็สวยค่ะ แต่สำหรับที่นุ่มสวมใส่อยู่ล่ะ <laughs> ที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ เป็นสีขาว สีขาวโอโม่นะคะ สีขาวโอโม่ สีขาวมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยนะ ใส่ได้เลยค่ะ ใส่สวยมากเลยนะคะ ตัดเย็บได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาส่งตัดได้เลยนะคะ รีดไฟอ่อนๆ รีดไฟอ่อนๆนะคะ คุณลูกค้าขารีดไฟกลางเนาะ รีดไฟกลางนะคะ คุณลูกค้าขาเวลาส่งตัดนะ คุณลูกค้าบอกช่างเลยบอกว่าอัดผ้ากาวบางๆพอนะคะ อัดผ้ากาวบางๆพอนะคะ คุณลูกค้านะผ้าแบบว่าแค่แบบว่าให้พอยึดเนื้อผ้า ให้พอยึดเนื้อผ้านะคะ เพราะว่าอะไรผ้านะคะ ถ้าเราอัดผ้ากาวนะ ใส่แล้วมันจะสวย เวลานั้นมันจะเข้าอกเข้าเอวเข้าทรงมากกว่า และที่สำคัญคือมันไม่ยับไว มันไม่ยับง่ายนะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วอยู่ทรงมากๆนะนุ่มนะคะนุ่มสวมใส่เนาะนุ่มใส่เป็นทรงครอปนะคะความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะคะมันก็จะแบบว่าชนหัวเคงแล้วก็ชนหัวผ้าสิ้นพอดีนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะก็นำไปตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะบอกว่าถ้าตัดทรงครอปก็ความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะคะสำหรับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเนาะถ้าแขนสั้นนะคะที่นุ่มสวมใส่อยู่ก็ความยาวอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะถ้าแขนศอกแขนสามส่วนนะคะที่อยู่ตรงนี้เนาะก็ความยาวอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะ นำข้อมูลตรงนี้นะคะไปใช้ไปใช้ประกอบการตัดเสื้ออะไรอย่างนี้ได้เลยนะคุณลูกค้าค่ะคอก็จะเป็นคอวีนะเป็นคอวีนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยกระดุมกระดุมเป็นกระดุมปั๊มทั้งหมดแบบนี้นะคะเป็นห่วง นะคุณลูกค้าค่ะเป็นกระดุมห่วงใส่ง่ายมากเป็นกระดุมห่วงใส่ง่ายเนาะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านเนาะถ้าเราจะต้องแบบว่าใส่ใส่เสื้อที่หัวสวมมาจากทางเนี้ยบางทีอะแขนมันยกยากใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะ การใส่เสื้อการใส่เสื้อกระดุมหน้าแบบเนี้ยเป็นอะไรที่ นิยมมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือทำไมลูกค้าสั่งตัดเป็นกระดุมหน้าแล้วทำไมนุ่มถึงตัดเสื้อเนาะเป็นกระดุมหน้าทั้งหมดเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องบางทีแบบหัวไหล่มันปวดใช่ไหมคะคุณลูกค้ามันยกแขนมันยกยากใช่ไหมเวลาเราใส่เสื้อแบบนี้นะคะเนี่ยเราแค่สวมข้างซ้ายแล้วก็สวมข้างขวาแล้วก็มาใส่แล้วก็ติดกระดุมแค่นั้นเองคุณลูกค้าคะเสื้อนะคะที่เป็นติดกระดุมหน้าอย่างนี้คือได้รับความนิยมสูงสุดเลยคุณลูกค้าค่ะสำหรับอ่าสำหรับงานตัดสำหรับอ่าที่จำหน่ายขายอยู่นะคะที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะทรงนี้ขายดีมากๆเลยค่ะสำหรับแบบว่าเนี่ยที่ใส่เป็นกระดุมหน้าแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดด้วยแบบว่ากลัวใส่ไม่ได้ถ้าเป็นซิปข้างซิปหลังอะไรก็ไม่มีคนรูดให้อะไรอีกหลายๆอย่างเนาะคุณลูกค้าเนาะไงก็ฝากด้วยนะคะชื่นชอบนะคะทรงเสื้อที่นุ่มสวมใส่ก็สั่งตัดได้นะคะราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สะดวกโอนนะคะก็คุณลูกค้าก็อ่าโอนมาจำนะคะคุณลูกค้าค่ะโอนมาจำห้าร้อยบาทอีกแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะวันนี้นะคะสวมใส่นะคะเป็นคอวีนะคะแขนกีบบัวเป็นคอวีแขนกีบบัวนะคะความยาวแขนก็ แปดจุดห้า ค่ะความยาวเสื้อ สิบแปด นิ้วนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าชอบสนใจนะคะสามารถสั่งตัดได้เลยสามารถสั่งตัดได้นะคะหรือว่าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ค่ะราคาค่าผ้านะคะราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทเนาะวันนี้นะคะคุณพี่สรศักดิ์รับสองชิ้นเลยบอกว่ารับสีชมพูกะปิด้วยรับสีชมพูกะปิด้วยนะคะสีชมพูกะปิสวยมากๆเลยคุณลูกค้าขายดีมากๆเลยนะคะสีชมพูกะปินะคะก็เป็นเสื้อทรงคอจีนวีที่นุ่มสวมใส่เป็นทรงคอจีนวีที่นุ่มสวมใส่นะคะเนี่ยคุณลูกค้าสั่งตัดเยอะเลยนะรวมไปถึงนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองด้วยนะคะราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาท ราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นนะคะรับส่วนลดทันทีเลยนะคะคุณลูกค้าขาสามสิบบาทนะคะเหลือเพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เหลือเพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะและที่สำคัญเนาะ มีของขวัญของฝากจ้า มีของขวัญของฝากของชำร่วยนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ มอบให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะที่สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่สีชมพูกะปินะคะ รับสีชมพูกะปินะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทจ้า หรือว่าจะรับเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ คุณลูกค้าค่ะขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะ สีเหลืองมีสามเฉดนะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ มีสามเฉดนะพี่นะ ถ้าพี่รับสีเหลืองทองก็แจ้งเข้ามาได้เลยจ้า สีเหลืองทองจ้า สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีเหลืองทองค่ะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคานะคะ ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สั่งซื้อสอง สองชิ้นเนาะ สั่งซื้อสองชิ้นนะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ คุณลูกค้าขา สามสิบบาท เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สั่งซื้อสามผืนนะคะลดไปเลยค่ะ คุณลูกค้าขาลดเพิ่มเติมให้อีก เจ็ดสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าขาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าสะดวกโอน คุณลูกค้าแจ้งได้นะ ทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนิดหน่อยนะคะ คุณลูกค้าขาเนาะ สะดวกโอนแจ้งได้นะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยค่ะ วันนี้ก็เนาะจะส่งนะคะให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่สรศักดิ์นะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ยังไงก็ฝากด้วยละค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะ คุณลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะ ฝากด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าขาทุกท่านก็จะมีแบบว่ามีผ้าถุงมีกระโปรงนะคะ ใส่เสื้อเนาะ สวมใส่ชุดผ้าไทยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะ ในทุกๆวันเลยเนาะ สนใจสั่งตัดชุดนะคะ ชุดนี้นะ ราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดละ สองพันห้าร้อย บาท คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งตัดได้เลยเนาะ เสื้อกับกระโปรงหางปลานะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาสุดพิเศษเพียง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ เพียงแค่แจ้งรอบอกนะคะ แล้วก็เอวแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าคะ แพทเทิร์นอย่างอื่นมันง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบทรงสั้นทรง crop ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ถ้าชอบความยาวมาตรฐานก็คือคุมสะโพกบนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าคะ ความยาวแขน แปดจุดห้า แขนศอกความยาว สิบเจ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะเนาะ สั่งตัดสั่งซื้อได้เลยเนาะ เอวนะคะ ก็แจ้งเอวแล้วก็สะโพกเข้ามาได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ความสูงความยาวผ้าเนาะ ความยาวสำหรับกระโปรงตัวนี้ก็ความยาวอยู่ที่ สามสิบหก นิ้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เลยนะ อยากได้ความยาวที่เท่าไหร่ สามสี่ สามสาม อะไรตัดได้เลยนะ ได้หมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นรีวิวสินค้าของคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ฝากดูฝากชมด้วยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้านะ จะใช่คุณลูกค้าหรือเปล่าเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า